ผลมวยโลกที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา โฮเซ่ เซเปดาเอาชนะ knock อีวาน เรดคาสในยกที่ 2 หลังจากเรดคาสถูก knock ดาวน์ไปถึง 3 ครั้ง ในยกที่ 1 1 ครั้งและยกที่ 2 2 ครั้ง โดยการชกจัดขึ้นที่เพซังการีสอร์ทแอนด์คาสิโนในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการชกในรุ่นเวลเตอร์เวทเป็นครั้งแรกของทางโฮเซ่ เซเปดาทำให้ต่ออายุพ่อค้ากำปั้นของเขาออกไปอีกสำหรับเซเปดาเขาเป็นนักชกในวัย 35 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 38 ครั้ง ชนะ knock 29 ครั้ง เขาแพ้ 5 ครั้ง หลังการชกเขาได้กล่าวว่า ผมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยพิกัดน้ำหนัก 147 ปอนด์ ผมคิดว่าผมมีพลังงานเต็มที่ และผมก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ เซเปดาบอกกับเดอะโซนสำหรับทางอีวาน เรดคาสเขาเป็นนักชกชาวยูเครน จากลอสแอนเจลิส เขามีอายุถึง 38 ปี สถิติการชกของเขาชนะ 24 ครั้ง ชนะ knock 19 ครั้ง เขาแพ้ 8 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ไฟต์ก่อนหน้านั้นเขาก็แพ้ knock มาแล้ว และโดยรวมเขาแพ้แบบหมดรูปในช่วงหลังๆมาแล้ว 3 ไฟต์และไฟต์ที่ 4 ที่เขากัดทางแดนนี่กาเซียอย่างเห็นได้ชัด และตะโกนว่าไมค์ไทสันซึ่งในเวลานี้ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่ทางเรดแคทจะได้เวลาแขวนนวมซะแล้วนั่นเอง